สวัสดีครับ วันนี้นะครับแนะนำนะครับผม Toyota Vios ในราคาหลักหมื่นเท่านั้นนะครับผม คันนี้เป็นปี ศูนย์ห้า นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เป็นตัว E นะครับผมอ่ามาดูก่อนนะครับ ด้านหน้านะครับ เท่ๆ ดูหล่อๆดีนะครับ มีเจาะรูมาให้ด้วยนะครับ ภาษี หกเจ็ด นะครับ แม็กมีมาให้แล้วนะครับ ยางดีสี่เส้นนะครับ สีนะครับผมมีริ้วรอยบ้างครับตามการใช้งานนะครับ ล้ออะไหล่อยู่ครบนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ บอดี้เดิมสวยครับผม อันนี้นะครับ ลดจากราคาเดิมนะครับผม เจ็ดเก้า นะครับ เป็น หกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นเบาะหนังนะครับ ไม่มีขาดนะครับผม เบาะสวยเลยทีเดียวนะครับ ระบบกระจกไฟฟ้านะครับ ปรับข้างไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยเดิมจากโรงงานนะครับผม เบาะหนังครับ คู่หน้านะครับ สวยไม่มีขาดนะครับผม ระบบเกียร์ออโต้นะครับ มีโอเวอร์ไดด้วยนะครับ วิทยุนะครับ ไม่ดังนะครับ แอร์เย็นหนาวแน่นอนผมคันนี้นะครับผม กุญแจนะครับ มีมาแค่หนึ่งดอกนะครับ เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันว่าเป็นยังไงนะครับ ห้องเครื่องกันนะครับผม รถเดิมบอดี้เดิมอยู่นะครับ สวยครับผม เครื่องเดิมจากโรงงานเลยนะครับ เครื่องดีกีเดียนะครับผม เอาไปใช้งานกันผมในราคาหลักหมื่นเท่านั้นนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปทดลองขับกันนะครับผม Toyota Vios นะครับเกียร์ออโต้นะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับผมคันนี้นะครับ เอาไว้ใช้สำหรับเป็นรถสำรองได้นะครับคันนี้ ส่งนักเรียนนะครับผม ส่งนักเรียนไปตะลงตลาดได้นะครับแอร์เย็นหนาวนะครับผมคันนี้ วิทยุใช้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวว่ากันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปลองขับกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ขับมันครับผม ท่อจะซิ่งซิ่งหน่อยนะครับ เหยียบ เวลาเหยียบนะครับติดเท้าดีนะครับช่วงล่างดีนะครับผมคันนี้นะครับผม มั่นใจได้เลยนะครับ เออผมลืมไปนะครับมี roll bar ข้างหลังด้วยนะครับโอ้โหเท่เลยนะครับ วีออสอาจแต่งซิ่งนะครับ เดี๋ยวผม ลืมกดนะครับมีกด overdrive ไว้นะครับ นี่ขึ้นเนินครับผม โอเค ขับมันนะครับผมในราคาหลักหมื่นนะครับผม กงเกียร์นะครับปกตินะครับ เปลี่ยนได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับผมคันนี้นะครับซื้อใช้คุ้มครับผมในราคาหลักหมื่นนะครับ อ่าผมให้ราคานะครับหกหมื่นเก้าพันนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม อ่ากดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเช่นเคยนะครับภาษีหกเจ็ดนะครับ นะครับโอเคครับยังไงก็ขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณครับรถดีน่าใช้นะครับในราคาหลักหมื่นนะครับ